สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ซุปสุประชัย ตัญญฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายขายและฝ่ายเทคนิคของบริษัทยางซันหรือ YS นั่นเองครับ วันนี้ครับสำหรับวันหยุดยาวๆครับ และสวัสดีปีใหม่ 2565 ทุกคนนะครับ ขอให้ปีนี้ทุกคนปังๆ ยอดขายที่ตั้งใจเอาไว้ ขอให้ ทำได้แบบพังถล่มทลายครับ และเช่นเดียวกันครับ สำหรับยังซันปีนี้ก็ต้องฝากทุกๆคนด้วยนะครับ อุดหนุน ให้ความอุปการะด้วย และสำหรับคลิปนี้ครับ EP 38 เราจะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Neon Flex ครับ และก่อนจะไปดู คุณกีที่เป็นทีมงาน Manager ที่ออฟฟิศเรานะครับ รีวิวให้ดูอาจารย์ซุปขออธิบายสั้นๆแบบนี้ครับ Neon Flex คืออะไรนะครับ เรามาดูครับ Neon Flex ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะครับ Neon Flex จะมีอยู่ 2 ประเภท ใหญ่ๆนะครับ ก็คือใช้สำหรับไฟ 220 โวลต์ที่เป็นไฟบ้านนั่นเอง หรือณ ปัจจุบันมีแบบ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งความแตกต่างครับก็คือขนาดของมันนะครับ ถ้าเป็นสำหรับ 12 โวลต์เนี่ยขนาดมันเล็กแค่นี้เองครับ ความสูงอยู่ที่ 12 มิลนะครับ แล้วก็โผล่ออกมา เพื่อส่องแสงในแค่ 2 มิลนะครับ และความกว้างอยู่ที่ 5 มิล แต่ถ้าเป็นสำหรับไฟ 220 โวลต์นะครับ ตัวมันจะใหญ่ เพราะฉะนั้นในการงอในการโค้งจะทำได้ลำบาก และที่สำคัญครับ ไฟที่เป็น 220 โวลต์อันตรายก็คือไฟดูดนั่นเองนะครับ และประโยชน์ของมันครับสำหรับ Neon Flex อย่างที่ทุกท่านเห็นรูปเลยครับ สามารถ บูธงาน retailing ต่างๆได้ คิดว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับทุกคนที่เป็นโรงงานนะครับผู้รับเหมา turnkey หรือเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ก็จะได้มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับที่เอามาใช้ในการ ทำงานออกแบบและทำให้บ้านของคุณที่อยู่ของคุณสวยงามครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าใครถูกใจกดไลค์กดแชร์ และ อย่าลืมติดตามอาจารย์ซุปจะมารีวิวสินค้าแบบนี้นะครับ หรือใครมีคำถามเกี่ยวกับ การติดตั้งไฟในตู้ built-in Furniture ในบ้านในคอนโด หรืออุปกรณ์ในตู้เสื้อผ้าครับ สามารถทักอาจารย์ซุปหรือไลน์เข้ามาส่วนตัวหรือบริษัทของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและติดตาม EP หน้า EP 39 จะเป็นอะไรนั้นยังไม่บอกนะครับ หรือใครต้องการให้เรารีวิวอะไรเข้ามาก็แจ้งเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ซุปขอตัวก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ